สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้นะครับ เอาตัวใหม่มานะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่า เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ บี เอ็ม เอส ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับผม แล้วก็จะมีปลั๊ก เอ ซี อ่า อินเวอร์เตอร์ pure sine wave ห้าร้อย วัตต์ peak หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เรามาดูช่องอุปกรณ์กันนะครับ วันนี้ จะมีหน้าจอบอกปริมาณแบตเตอรี่บอกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ช่องอุปกรณ์ ดี ซี ช่องเหมือนในรถยนต์นะครับ จะมีอยู่สามช่องนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ มีช่องเหมือนในรถยนต์ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้กับรถก็คือมาใช้กล่องได้ทั้งหมดมีสามช่อง ยู เอส บี จะมีอยู่สี่ช่อง ยู เอส บี ก็ต้องเปิดสวิตช์สีเขียวตัวนี้นะครับ เพื่อใช้งาน มีอยู่สี่ช่องก็คือจะเป็น อ่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ อ่า สามจุดศูนย์ สาม ช่อง พี ดี Type C หนึ่ง ช่องสำหรับ iPhone หน้าจอตรงนี้จะบอกโวลต์นะครับผม ของ ยู เอส บี ก็เวลาใช้ ยู เอส บี ก็ต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เพราะมีสวิตช์แยกอีกหนึ่งตัว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นระบบสัมผัสอยู่นะครับ ช่องแจ็คขนาด สองจุดหนึ่ง มีสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือเอาไว้เสียบอุปกรณ์ ดี ซี เหมือนกัน เสียบหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ดี ซี ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ ซี นะครับ เอ ซี ก็ฝั่งนี้ ครับผม เวลาเปิดใช้งานก็จะมีแรงดันอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อันนี้ก็ สองร้อยยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สำหรับปลั๊กสามตานะครับผม อินเวอร์เตอร์เป็นแบบ pure sine wave นะครับ ห้าร้อย วัตต์ peak หนึ่งพัน วัตต์ เราก็สามารถวัดได้เลย มีไฟออกทุกช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟิวส์ของ เอ ซี นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม ตัวนี้กระแสนิ่งมากนะ pure sine wave คลื่นไฟฟ้าจะเหมือนบ้านนะครับ อ่า ระดับมาตรฐานนะก็จะอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าโวลต์ประมาณนี้นะครับ เพราะตัวนี้ก็กระแสไฟบ้านนะครับ มีอยู่สามช่อง ตัวนี้จะเป็นสามทาง ตัวนี้จะเป็นสองทาง กล่องพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่ก็เลยใส่ไปสามช่องนะครับ กล่องขนาด สิบแปด ซีเอ็ม นะครับผม ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็คือกล่อง สิบแปด นั่นเอง เดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูนะครับ ด้านในนะครับผม ตรง ตรงนี้ก็จะมี อินเวอร์เตอร์ ขนาด ห้าร้อย วัตต์ peak หนึ่งพัน วัตต์ เป็นของซูเออร์นะครับผม ก็จะลงตรงนี้พอดี มีฟิวส์เบรกเกอร์หนึ่งตัว อ่าแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ คิดเป็นวัตต์ก็จะอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ ระบบสายไฟนะครับ อันนี้ผมก็จะเน้นเป็นโทนดำนะครับผม เน้นให้มันอ่า ดำกับเทามันเข้ากันก็เลยเน้นโทนดำไปส่วนใหญ่ ตัวนี้ก็สามารถ jump start ได้ ด้านข้างนะครับ อืมผมเลื่อนให้ อุ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ ห้องทำงานโคตรรกครับผม ด้านข้างนะครับ จะมีช่องระบายความร้อนนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์เวลาที่เราเปิดใช้งานนะครับ เป็นแบบมีฟองน้ำกันแมลง ปิดเปิดตัวนี้ ดี ซี ของระบบช่องอุปกรณ์ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่ผมบอกก็คือฝั่ง ดี ซี นะครับ ช่องเหมือนในรถยนต์ ยู เอส บี เป็นสวิตช์หลักนะครับ แล้วก็ช่องแจ็ค ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ช่องนี้ จะเป็นช่องชาร์จไฟบ้านแบบแจ็คคอมเหมือนเดิมนะครับ สามขานะครับ จะมีเครื่องชาร์จไปให้ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีช่องสำหรับ jump start นะครับ หนึ่งช่องสำหรับอุปกรณ์แบบคีบ ดี ซี สิบสอง โวลต์ หนึ่งคู่ ก็คือพูดง่ายๆครบทั้งหมด ตัวนี้เริ่มต้นที่ชาร์จไฟบ้านเข้าแบตเตอรี่นะครับ แต่ลูกค้าก็ยังสามารถ ชาร์จในรถยนต์ได้นะครับผมแต่ถ้าพี่ต้องการชาร์จในรถก็แจ้งผมมานะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมา มีลูกค้าถามผมเยอะนะครับ มีคำถามมาของลูกค้านะครับ ก็จะมาตอบใน YouTube เลยแล้วกันนะครับว่า บางทีลูกค้านะครับ แบตร้อยแอมป์แต่ต้องการอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ บางทีมันอาจจะไม่เหมาะสมกันนะครับผม มันทุกอย่างครับมันต้อง balance กัน บางทีลูกค้าอยากได้แบตแค่ ห้าสิบ แอมป์แต่อยากใช้อินเวอร์เตอร์ สองพัน วัตต์อย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ balance กันอ่ะสมมติผมยกตัวอย่างตัวนี้นะ แบตตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ วัตต์ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ ผมใส่อินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave ห้าร้อย วัตต์ peak หนึ่งพัน ก็ถ้าพี่ใช้ สาม ช่องเนี่ย ชั่วโมงละ ห้าร้อย วัตต์ พี่จะใช้ได้แค่ สาม ชั่วโมง พี่ลองฟังผมนะว่า อินเวอร์เตอร์สำคัญไหมก็เกิดถ้าลูกค้าจะใช้อ่ะ มันต้องเหมาะสมกันทำไมผม ไม่เอากล่องใหญ่ใส่ไป สองสามพัน วัตต์ บางทีใส่ไปเยอะก็ไร้ค่า สมมุติว่าพี่ใช้แบตร้อยแอมป์ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วัตต์ แต่พี่ใส่อินเวอร์เตอร์ไป สองพัน วัตต์ พี่สามารถเปิดอินเวอร์เตอร์ตัวนั้นได้แค่ครึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่หมด อันนี้พี่ลองฟังดูนะว่า อันนี้คือความเป็นจริงนะว่าแบตเตอรี่อ่าอันเนี้ยหนึ่งอันเนี้ยร้อยสามสิบแอมป์ก็คือหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบวัตต์ พี่เปิดห้าร้อยวัตต์ต่อเนื่องก็พี่ก็จะเปิดได้แค่สามชั่วโมง ต่อเนื่องนะ ก็ถ้าพี่ใช้ร้อยแอมป์ร้อยห้าแอมป์หนึ่งพันสองร้อยหกสิบวัตต์พี่เอาอินเวอร์เตอร์สองพันวัตต์ พี่ก็จะเปิดได้แค่ครึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่หมดซึ่งผมมองว่ามันไม่เหมาะ เออแต่ถ้าพี่ใช้สามพันวัตต์แบตพี่สามสี่ร้อยแอมป์เอออันนั้นโอเค อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับบางทีลูกค้าแบบต้องการแบตเล็กแต่ตัวแปลงใหญ่ ผมก็สงสัยอยู่ว่าจะไปใช้อะไรได้เพราะมันใช้ไม่ได้จริง การใช้งานได้จริงก็คือมันทุกอย่างอะแบตร้อยแอมป์อินเวอร์เตอร์ห้าร้อยอะมันก็ เกิดถ้าต่อเนื่องโหลดเต็มๆห้าร้อยวัตต์มันก็จะได้อยู่สามชั่วโมงอันนี้มันก็ยังโอเคอยู่สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ ไม่เกินวัตต์ของเขาก็ถ้าเนี่ยสมมุติว่าผมแบตผม ร้อยสามสิบแอมป์ผมใส่ไป สามพัน วัตต์ เท่ากับแบตเตอรี่ก้อนนี้ก็จะเปิดได้แค่ครึ่งชั่วโมง ซึ่งมันไร้ค่า เพราะ พี่จะไปโหลดอะไรได้ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมมันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าสนใจ Powerbox ก็ Facebook นะครับผมจะเป็นรุ่งเรืองทรัพย์บุญส่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับ Facebook Page ก็จะเป็นกล่องพลังงานสำรอง Powerbox Solar Camp ดี ไอ วาย เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เจ็ด หนึ่ง หก แปด นะครับ กล่องใบนี้นะครับจะมีหลอดไฟให้ลูกค้าหนึ่งหลอดมีเครื่องชาร์จไฟบ้านให้ลูกค้าหนึ่งตัวมีสาย jump start ให้ลูกค้าหนึ่งเส้นนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะครับ ยังไม่รวมชาร์จในรถยนต์ชาร์จโซลาร์เซลล์ ทำได้ไหมทำได้ครับเกิดถ้าลูกค้าต้องการ ลูกค้าต้องการชาร์จในรถด้วยแจ้งผมมาผมจัดการให้ครับลูกค้าต้องการชาร์จโซลาร์เซลล์ แจ้งผมมาเดี๋ยวผมใส่ให้ครับอันนี้ไม่ยากครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับขั้วโซลาร์เซลล์สำหรับในการรับแผงของผมจะใช้ เอ็ม ซี โฟร์ มาตรฐานโซลาร์เซลล์นะครับ จะไม่ใช้ช่อง connect ทั้งหลายแหละ เพราะ เอ็ม ซี โฟร์ เนี่ยพี่จะโหลพี่จะรับแผงมา สามสิบสี่สิบ แอมป์ก็รับได้ ไม่มีปัญหาเหมือนช่องชาร์จไฟบ้านของผมเป็นแจ็คคอม พี่จะเอาเครื่องชาร์จ ยี่สิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์มาชาร์จมันก็ชาร์จได้มันไม่ไหม้เพราะมันเป็นมาตรฐาน รถยนต์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้า เขาใช้ช่องแบบนี้กันของเขาสี่สิบกว่าโวลต์ เจ็ดสิบสองโวลต์ช่องช่องปลั๊กสามขาอย่างงี้ ยังรับสบายของเราแค่ power box เหลือๆครับผม สนใจก็ทักกันมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ ตัวนี้ก็ ตัวนี้เพิ่งออกแบบยังไม่มีเจ้าของนะครับผม พวกนี้ผมจะออกแบบแค่ใบเดียว เกิดถ้าลูกค้า สนใจก็ทักรีบทักมาก็คือมีของพร้อมส่ง พอออกแบบเสร็จส่วนมากเราก็พอลูกค้ามาเราก็ขายไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ออกแบบให้ใหม่ เป็นพวก limited นะครับ ใบเดียวไม่ค่อยได้ทำ แบบเนี้ยเราก็เจาะเราก็มีที่ว่างเราก็เจาะกล่องสิบแปด น้ำหนักอยู่สิบกว่าโลก็กำลังดีนะครับสำหรับแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ลิเธียมฟอสเฟต แบตเตอรี่ประกัน สอง ปี อุปกรณ์ หนึ่ง ปี ระบบสายไฟฟรีตลอดชีพ ระบบสายไฟของผมปักกีทั้งหมดนะครับผมจะไม่ได้ใช้ช่อง จะไม่ได้ใส่หางปลานะ หางปลามีไม่มีเยอะแยะครับผม แต่ปัญหาคือใส่หางปลาไปแล้วเนี่ย บางทีมันไม่แน่น บางทีกล่องพวกเราเนี่ยมันเคลื่อนย้ายไง พอมันไม่แน่น มันเกิดความร้อนสะสม มันเกิดละลาย เกิดถ้าปักกีไปปัญหาจบ ประมาณนี้ สนใจก็ทักกันมานะครับ